ศูนย์คือหมด
ครั้งแรกศูนย์นี่โหดมาก
เลขศูนย์คือหมด
สีเขียวมา
เอาเองนะลง เฮ้ย สวัสดีครับพบกับพวกเรา Dark Room Production Channel Corporation
ดาร์ก
เอาทุกอย่าง แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ
รูเล็ตแห่งความตาย
รูเล็ต
ตายแน่มึง
คือ หลายๆเกมที่ผ่านมามันจะมีคนแพ้สักคนหรือสองคนแล้วมันจะมีคนรอดแต่เกมเนี้ยจะเอาแม่งหมดทุกคนไม่ให้รอดเอาโอ้โหยังเซตไม่พร้อมกล้องบนยังไม่เปิด
ไม่เป็นไร
<laughs> อ่ะ
อ่า
นี่ก็ดูผ่านๆก่อนอ่ะ
ก็เดี๋ยว
ก็คือ
เราจะกินของที่เราเตรียมมานะครับเดี๋ยวเราไปดู insert ตาม insert
ตามช่องรูเล็ตเลยเนี่ยอ่ะโอเค มันจะมีอยู่สองลูก เราก็จะหมุน
อ่ะ โอ้
เฮ้
ย
ยเฮ้ยกลัวจนมือสั่นเลย <laughs> มือไม้อ่อนเลยนี่อยู่ใต้นี้ปัดมาปัดมาก็ได้
ไปไหนแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวมันหมุน อ๋อ
ผมมือไม้อ่อนเลยครับ
เราจะหมุนเสียงทาย
เราก็จะหมุนใช่ แล้วทีเนี้ยมันมีสองลูกแต่มันน้อยไปเราจะโยนสองรอบก็คือสี่อย่าง
เอามา
ที่จะผสมและกิน
สี่อย่างสี่อย่างผสมแล้วก็ปั่น
ใช่
ปั่น
ปั่นเครื่องปั่น
ปั่นแล้วก็
เครื่องปั่นนะครับ
กล้องเห็นไหม
มีเครื่องปั่น
Drinking
คลิปนี้อาจจะสั้นเพราะแค่แบบหมุนปั่น
แดกอ้วก
อ้วกด้วยอ่ะ เริ่มกันเลยกล้องไม่ต้องตัดยิงยาวๆเขาเรียกว่าอะไรลองเค้กวะที่ใส่
ลองเทคลองเทค
ใครก่อน
อ่ะจบ
เราเปิดเลยม
Okay.
คนแรก
า
โฟนก่อนนะ
คนแรกเลย
เอ้ยจบ ปึ๊บ คนโดนก่อน
ต้องบอกคนดูก่อนนะของไม่ได้เอาออกนะรีใหม่8กับ 16
แปด
8กับ16นะ
8คืออันนี้
โฟนได้ 8กับ16
แปดคือโยเกิร์ต
8โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
แป๊บนึงเอาออกมาวางไว้ก่อนแต่วางข้างๆนี่แหละจะได้รู้
16
โยเกิร์ต
16สีแดงใช่ไหม
16แดง
16แดงคือไหนวะตัวเลขเห็นไม่ชัด
นี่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 
คือ
เกลือ
ให้วางไว้ข้างๆมันเผื่อรอบสองได้ซ้ำแป๊บนึงทีนี้มันมีเลขศูนย์ลืมอธิบายเลขศูนย์คือหมด
อ่า หมด
การได้เลขศูนย์นี่โหดมาก
เลขศูนย์คือหมดโอเคเฮ้ยอันนี้ยังเป็นของดีอยู่
เออมันเป็นของพอกินได้
หมุน
อีก2อัน
ใส่ไปสวนเลนมาด้วยอ่ะ
บอกเลยว่าโฟนยับยับ
เฮ้ย
29
29กับ19ไม่ซ้ำกันใช่ไหม
29สีดำ
29
ก็นึงนะดูดิเลขมันจะซ้ำ 29 ก็คือโยเกิร์ตซ้
ไม่ซ้ำ
ซ้ำ
ำอันหนึ่งไว้ไม่เป็นไร
อ้าว
ส่วน19สีแดงนี่ไม่ซ้ำใช่ไหม
นี่ครับ19สีแดง
เอาวางตรงนี้ละ
คืออะไรอ่ะ
ของไอของกิน
อะไรอ่ะ
นมเด็กใช่ไหมนมเด็ก
เด็ก
ไม่ใช่นมเด็กของเด็ก
นี่
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นฟักทองบด
ของเด็กนะครับโฟนเหมือนได้สามอย่าง
ใช่เพราะมันซ้ำรอปั่นกินตอนท้ายคลิปทีเดียว
อ่า ได้ได้โอเคโฟนจดไปก่อนก็คือโฟนได้เกลือโยเกิร์ต
แล้วก็
แล้วก็ของเด็ก
ของเด็ก
ของเด็ก
ขี้เด็กอ่ะ
ขี้เด็กเออ
ขี้เด็กสีเหลือง
ต่อไปใครคนสอง
ก็จะเป็น
อ่าก็ได้มา
อ่า
เดี๋ยวปั่นให้
หมุนเลย
ตะเกียบหมุนขวาก็หมุนซ้ายแล้วกันขวาร้ายซ้ายดี
ท่านออฟนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนึกว่าเลขศูนย์
เฮ้ย
ห้าแดงกับสี่
ห้ากับห้ากับ 14
5 14
ชิบหายแล้ว
เลขเดียวกันปะเนี่ย
ชิบหายแล้วเพื่อน
14นี่เกลือ5อยู่ไหนอ่ะ
ห้า ห้าสีแดงอ้าวถือว่ารอดไปปะ
เฮ้ย
ยกผลประโยชน์ให้จำเลย
มัน ต้องมี
เอ้ย
มันมีไม่ครบเหรอเนี่ยเฮ้ยมันมีไม่ครบจริงว่ะ
เอ้ยไม่ครบ
เฮ้ยถือว่ารอดนะเฮ้ย
เฮ้ยมันยังไงก็ต้องครบ
เอ้ย
มึงดูหมดหรือยัง
หมดแล้วสีแดงอ่ะ
หมดแล้วห้าสีแดงไม่มีห้าสีแดงไม่มีจริง
เฮ้ยอ้าว
อ้า ว
งั้นถือว่ารอดไปเออ
ถือว่ารอดไป
แต่อันนี้ได้เกลือ
อันหนึ่งได้เกลือมาอันหนึ่ง
ได้เกลืออันนึง
อ่า
เฮ้ยในเราก็นึกว่ามีครบไม่เช็คได้ของมาเล่นเลยไป
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริง อาจจะค่อยหาตอนหมุนอันนี้จบก่อนก็ได้
ไม่แจ็คพอตสีเขียวก็พอ
มึงจำของมึงไว้ด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
ห้าอีกแล้วกับ23
เท่ากับได้สองอันเองอะดิ23เหมือนเห็นอยู่ว่า
เออ เห็นอยู่นี่ไงไม่ใช่ใส่มาไม่ครบมันใส่ซ้ำนี่ไง
ใช่เหรอ
25 27เนี่ยมีสองแก้ว
แป๊บนึงนะงั้น
งั้น
ตีอันนึงเป็นเลขห้าถูกป่ะห้ากับ23ป่ะ23ก็ไม่มีสีแดงถูกป่ะ
ใช่
ห้ากับ
แสดงว่าอยู่แก้วเนี้ยหมดเลยแสดงว่ามันซ้ำกันหนึ่งแก้วถูกป่ะ
อ่ะ
งั้น
นั้นก็เอายกเป็นแก้วนี้หมดเลยอ่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
จะได้เป็นอย่างนั้น
โอเค
ก็โดนสาม
เออโดนสาม
อ๋อคือห้ากับ23ก็คือสองแก้วนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ น้ำมะเขือเทศเหรอดอยคำ
น้ำไอ้นี่ดอยคำดอยคำ
อ่าอันนี้ซอสมะเขือเทศ
โห
โอ้โห
คือ
เกลือหนึ่งแก้ว
<laughs> อ่า จำไว้นะ
เออซอสกับ
เออจริงด้วยเพราะมันหายสองตัวพอดีเนาะใช่ไหมรวม QC
เออใช่ กด QC ไป
ของข่อยแล้วครับผม
เมื่อกี้ขวาร้ายซ้ายดีไปแล้วงั้นเอาขวา
สีเขียวมา
เอาเองนะลง
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหฉลับ
28กับ 32
28มีไอ้23มันไม่มี23กับ15เนี่ย32
อะไรอะน้ำเปล่า
อันนี้น้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมเออ
ก็มึงเป็นคนใส่กูไม่ได้ใส่
เออ
เนี่ย28โฟนเนี่ย
เออ
ไหนมองไม่เห็นอ่ะ
เนี่ย
สอง อ๋อสามตัวไอ้ห่าเอ้ยกูตาบอดชิบหายอ่ะ
เออ <laughs>
อันนี้คืออะไรเนี่ย
น้ำปลา
โอ้โห
<laughs> นี่น้ำส้มสายชูกับน้ำปลาเหรอ
โอ้โหน้ำล้วนๆเลยอ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้น้ำนะไม่ได้เนื้อ
เออ ก็น้ำเนี่ยไม่ดี
อ่ะขวามาตะกี้ซ้ายมันไม่ดีแล้วอ่ะหมุนขวามา
เขียวมา
มันมาท้าทายอำนาจมืด
เขียวไปเลย
เอ้ย12กับ7เหรอ เนี่ย7อันเดิมเลย
ทำไมกูได้สี่อันวะ
ไม่ซ้ำอันนี้ซ้ำ
อ่าซ้ำก็คือเป็น
อ่าซ้ำเออน้ำปลา
น้ำปลา น้ำกระเทียมดองแล้วก็ขี้เด็ก
เออขี้เด็ก
โอเคมึงปั่นก่อนเลยเพราะของมึงออกมาแล้วจำได้ง่ายกูเริ่มคนแรกกินคนสุดท้าย เฮ้ยเราจะเอาในนี้เทเหรอมันดูน้อยจังเลยนะ เราเท
เอาในนู้นแหละเออเอาในนู้นแหละ
ยาวๆไปลองเทคไอ้เหี้ยผิดพลาดอะไรก็ไม่ต้องตัดแล้วขี้เกียจ เฮ้ย ว่าน้ำเปล่าหน่อยไหมเพื่อให้มันนวล
ใช่น้ำเปล่านวลหน่อย
ให้มันนวลหน่อย แต่ต้องน้อยหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเจือจาง
ขนาดไหน
พอแล้วมั้ง
อ่า
จริงๆน่าจะเอาหนึ่งแก้วกึ๊บเหมือนกันนะมันจะได้แบบ
นี่แหละก็นี่แหละประมาณนี้แหละ
เฮ้ยหรือว่าคนสุดท้ายเหี้ยวะเพราะเศษไอ้พวกนี้ปั่นมันลงหมด
อ่านี่กึ๊บก่อนนี่นะ
เออต้องล้างเอาเว้ย
ต้องล้างด้วยด้วยนะ
กระเทียมดองงั้นจะลงวะ
นี่ขนาด ไม่ลง
บีบได้บีบเพิ่มได้เอาบีบเพิ่มบีบเพิ่ม
บีบเพิ่มบีบเพิ่ม
เนี่ยลงอยู่
โอ้ดีกูมีโยเกิร์ตเกลือแล้วก็ขี้เด็กเหมือนกันเนี่ย
เอาแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอาปั่นเอากล้องนี้เลยแล้วกัน ไป10 วิหรือยังไงให้หรือจนกว่ามันจะดูคุกเค้ากัน
อ่ะ
พอแล้วมันนางวุดๆแล้วคือเนื้อละเอียดแล้วไปเอาแก้วมา
ดิ้งเลยล่ะหรือว่ารอดิ้งพร้อมกัน
ดิ้งเลย
อ๋อ
เตรียมไว้เลย
จะ standby รอเลยเหรอเอาไง
เกี่ยวหูเลยอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
อ่ะ
ต้องเกินนะต้องเกินนะ
กินไม่ทันรู้นะ กินเป็นไงวะ
ไม่ต้องไม่ต้องดม
โอ้ โห อยู่ไม่ได้อ่ะ
จิบเป็นไอเนี้ยจิบเป็นไวน์เพื่อนจิบเป็นไวน์
สัตว์ถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวแม่งเปื้อน ถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวแม่งเปื้อน
เอาจริงเหรอ
เอายัง กึบเดียวเลยกึบเดียวเลยหน้ากล้องเลยเราลองเทคหน้ากล้องเลยกระดกเลยมันเห็นชัดป่ะน่ะ มันก้มลงมาหน่อยนะ
อะไรไม่รู้อะขี้เด็กกับ
นี่นั่งกินตรงนี้เดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด
กระเทียมดองน้ำปลา
เอ้ยมันเห็นไม่ชัดก็มีเออ
เดี๋ยวเอา ไอ้เหี้ยออกเฟรมหมดเลยกลัวอ้วกพุ่ง
หืมเฮีย
กึบเดียวแล้วก็หมดเลย
อ่ะนะ
เอาเลย เฮ้ยมันไม่เห็นนะ
มึงต้องนั่งกินเออ
มึงต้องนั่งยองๆอ่ะ
ทีเดียวหมด
เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮาราคิรีเหรอเฉือนท้องตัวเอง เฮ้ยใช้สูตรปิดจมูกเหรอ ไปแล้วเดี๋ยวอ้วกพุ่ง โอ้ยเอ้ยถุงอยู่ข้าง
รีวิวรีวิว
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
ข้างเอาไปเอาถุง อ่ะ แอะ
หาเรื่องตาย
มึงจะเดินไปห้องน้ำไหมเดี๋ยวกูต้องตั้งกล้องใหม่นะแต่มาลองเทคนะเพื่อน
Oh my god!
ล้างแก้วรอไว้ก่อนเลยเอา
เฮ้ยล้างเครื่องปั่นลืมเลย
Oh what the fuck
2,000 years later.
ต้องแกะอันนี้ออก
เดี๋ยวมันดูโลกแม่งลองเทคกัน หนีไปอ้วกกันหมด นี่อะไรอ่ะอ้วกเด็ก น้ำปลา
เฮียโคตรเหม็น
น้ำปลาไม่มีใครได้แล้วใช่ไหมคงไม่ต้องเทคืนนะ มีเนี่ยโอ้โห กูก็โดนอ้วกเด็กนี่หว่า ต้องเทอ้วกเด็กกลับไปเหรอ กูโดนอ้วกเด็กก็ต้องเทอ้วกเด็กกลับไปใช่ไหม
เอ้ยมึงเอาก่อนอ่ะเอ้ยไม่
อยู่ฝั่งกล้อง
ไม่ตามไอ้นี่เหรอไม่ตามลำดับ
ไม่หมายถึงว่าเทของคืนไง
อ๋อเทของคืน เออเทอ้วกเด็กคืนไป
คือมันไม่ใช่อ้วกเด็กนะเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดคือมันเป็นนมแบบให้เด็กกิน
คือเมื่อกี้บอกตรงนะ
รสฟักทอง
ไม่มีรสอื่นเลยยกเว้นน้ำปลา
นะน้ำปลา
เมื่อกี้คือน้ำปลาเพียวๆเหมือนกินไอ้เนี่ย มะม่วงน้ำปลาแบบพวกน้ำปลาเพียวๆอ่ะ
แค่ได้กลิ่นอ่ะไอ้เหี้ยแบบน้ำปลามันแรงอ่ะของออฟมีอะไรบ้างมีเกลือสารบำรุง
มีเกลือน้ำมะเขือเทศแล้วก็ซอส
ซอสมันจะลงไหมวันนี้ ถุงมึงอ้วกยังเนี่ยยังใช่ไหม
ใส่หน้ากล้องเหมือนเดิมออฟ
เอ้ยเอาน้ำมาหน่อยนึงเหมือนเดิม
ใส่น้ำหน่อย น้ำเปล่า
พอ
น้ำเปล่าตาปลาหมึก
เกลือนี่เดี๋ยวเป็นไตถามหาเทไม่ต้องหมดมั้ง แป๊บนึงเอาไอ้เหี้ยซอสนี่ก่อนมันจะลงไหม
ลง น้ำมะเขือเทศ สีชุดชาแล้วก็เติมเกลือ
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นของกู เพราะว่ากูก็ต้องไอ้นั่น
ใช่คนละครึ่ง
ใช่ เอาเลยมิกเซอร์เป็นมิกเซอร์หน้ากล้องเลย เอา ไประวังอ่ะมัน
โอเคนั่นแหละ
จอไฟฟ้าไปเนี่ยตะเกีย
นั่นแหละ
แก้วเปล่า
แก้วเปล่าไหน
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ล้างสะอาดยังอ่ะน้ำปลานะ
เฮ้ยเรียบร้อยสะอาดโอ้กลิ่นหอมใช้ได้บอกเลยว่า
มึงไม่มีน้ำปลา
มันไม่มีของแหยงอ่ะ
ไม่มีของแหยงแต่มีน้ำมะเขือเทศนะครับ ที่ผมไม่ถูกกัน
เอาแล้วครับคุกเข่าฮาราคิรีเหมือนเดิม
ตอนนั้น
เอาเลย
หนึ่งกึ๊บเลยอ่ะหมดเลยอ่ะ
หมดกูหมดเลย
กูว่าหมดเลยมันจะรอดตายมากกว่าถ้ามึงกินไม่หมดมันจะขย้อนที่เหลือไม่ลงนะเว้ย
อันนี้อะไรบ้างครับพูดด้วยครับน้ำ
มีซอสมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศแล้วก็เกลือ
เอาละครับ
ตวงเป็นไวน์ก่อน
หือ โอ้ยโอ้
เอาไป
ไอ้ถุงนะถุงทันไว้เอา โอ้โหพุ่ง เฮ้ยมันตายเพราะอะไรวะเกลือป่ะมะเขือเทศแน่เลย แป๊บนึงกูมีที่หมุนมันคือเกลืออย่างเดียว
มันมะเขือเทศสองอย่างอ่ะดอยคำกับมะเขือเทศชนกัน
อ๋อมันตีกันใช่ไหมเออ
ใช่
สยองขวัญเลยอ่ะโอ้โหไปล้างแก้วก่อนเร็วเดี๋ยวถึงคิวมันลองเทคอ่ะเดี๋ยวมันยาวนะกูต้องยืนพูดไปเนี่ย
ใช่เหมือนเดิม
โอ้โหไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่ออก
ความเค็มของเกลือ
ใช่โอ้โห
แล้วมันจะอ้วกเพราะอะไร
อ้วกพอเค็มเกลือเลยแหละ
ใช่เหรอ
เอาแล้วกูได้เกลือ
เฮ้ย
เอาละกล้องกลับมาที่เดิม ลองเทค อ่ะเค็มเกลือใช่ไหมตะกี้เอาเกลือไปก่อน โอ้แล้วมันเยอะเหมือนกันนี่หว่าโยเกิร์ต แน่ใจแล้วโยเกิร์ตเอาดมก่อน มันไม่ใช่นะไปเรียกของผลิตภัณฑ์เขาเสียหมดเลยมีช้อนไหมมันลงมันไม่ลงไง
เสียน้ำตา
เฮ้ยมึงจะเอาไปใส่อะไร
ไม่ใช่
เอาออกเอามึงเอาออกนอกกล้องไม่ได้มึงเอามาในกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน
ไม่ฝา
ไม่ลงนะบีบอันนี้ไปก็ได้กูกินฟักทองไม่ได้นะ
อะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงโยเกิร์ตเกลือแล้วก็ฟักทอง
เกลืออยู่ไหน
นี่ไงเทหมดแล้ว
เอ้ยเทยัง
ไหนอะแก้วอ่ะ
นี่ไงแก้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
โอเค ปั่น
ปั่นหน้านี้หน้ากล้องนี้ เอา พังเลยเหรอ
อ้าว
กดค้างกดค้าง
เอาพังเลยเหรอ
เฮ้ย
เรียบร้อย เฮ้ยไม่ต้องกินแล้วจริงๆ
กิน
ไม่กินไม่กิน
อ่ะ
เอาบทจะได้ก็ได้ มึงปั่นนานจังอะ
เนี่ยแค่นี้
โอเค เปิดประตูห้องน้ำรอเลยกูดูแล้วกูได้เกลือเหมือนกันเนี่ยก็คงไม่พ้นแคล้วคลาด
เดี๋ยวใส่น้ำให้รอเลย อ่ะคน
มันมีอ้วกเด็กอ่ะไอ้เหี้ย ดูกล้องนี้แล้วกันดูไป เริ่มไม่อยากกินแล้วอ่ะตอนแรกก็ดูเหมือนได้ดีนะได้เกลือได้โยเกิร์ต
โอ้ยแทบตายเกลือ
พอมีอ้วกเด็ก
อ่ะโชว์ส่งเลยครับ
dead air สักชั่วโมงก่อน
ดมหน่อยดมหน่อย
อ๋อทำแบบวาย
เออแบบวาย
เฮ้ยมันออกโยเกิร์ตหมดว่ะกลิ่นไม่เท่าไหร่
ว่าโยเกิร์ตช่วย เชื่อเลยโยเกิร์ตช่วย
ช่วยยังกิน
งั้นกินให้อร่อยอ่ะ
เอานะหนึ่งสอง
ให้มันเป็นยังไง
โรคไตถามหากูพูดเลยแต่ดีมัน ไออันอื่นมันตัดให้แต่แบบ คือ <coughs> เคยไปเล่นน้ำทะเลบ้างแล้วสำลักน้ำเข้าไปอ่ะคืออารมณ์นั้นเลยคือแบบมันออกเลยอ่ะจริงๆแม่งออกเกลือเลยจริงๆ
แล้วอย่างอื่นไม่มีเลยเหรอ นี่ครับ
แต่คิดว่าโยเกิร์ตน่า
เกลือเจ็บเจ็บ
จะช่วยกบเยอะกว่าออฟแต่คือแบบความรู้สึกคือมันต้อง
มันต้องออกมันต้องออกมันเข้าไปไม่ได้บอกเลยมันต้องออก
ออกอ่ะ มันต้องออก เนี่ยหันมาก่อนลองเทคยาวๆ เกมนี้ไม่มีอะไรอยากโดนทำโทษกันทุกคนเฉยๆก็เลยมาถ่ายเล่นๆเอา
หาเรื่องเจ็บคอ
มันยังเหลือ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ๊งๆติดตามไป
เลิก